ครับกับสวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันครับช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยคือเก่าล่ะครับ หลังจากบ่ได้ ที่คลิปต่อนกหลายมื้อนะครับ ติดภารกิจ มื้อนี้มาช่วงเช้าครับ สองโมงเช้าครับออกมาครับ ใส่ไว้ต้นกรุงเลยพี่น้องบ่มีหม่องตั้งทั้งเทิงเขาเจ้าปล่อยงัวครับ คอกงัวเขาเจ้า เอาเจ้าน้องแดงครับมามื้อนี้ครับ อืมเพิ่นกำลังโยนหาอยู่ครับใส่แล้วมาตั้งกล้อง ตั้งไว้ปลายกรุงแล้วพี่น้องโตดโปดอยู่นั่นล่ะครับ สิมีนกป่าบ่ครับ อะ ลุ้นเบิ่งจักชั่วโมงครับผม เอาเสียงเรียกเขาแล้วครับพี่น้อง บ่แม่นเพิ่นเห็นนกบ่ครับ ผมนั่งอยู่เป็นแป้นเลยครับนี่ ไร่นาเขาเจ้า <laughs> แถวนี้ติดป่ายางเขาเจ้าครับ ทุ่งนาติดป่ายาง ก็บ่ไกลบ้านหรอกครับ ประมาณโลกว่าๆนี่ล่ะ มีเสียงนกป่าเสียงใหญ่ๆครับพี่น้อง แต่ว่าอยู่ไกลกันอยู่ครับ เจ้าน้องแดงก็มีคารมอยู่ครับพี่น้อง อืมครับ เป็นนกเสียงกลางไปหาใหญ่ครับ นกป่าครับ กุกเดียวพี่น้อง แต่ว่าขันอยู่ไกลกันอยู่ครับ กับตูนผมใส่ครับ อืม เจ้าน้องแดงก็เรียกค่อยๆครับ ทางหนึ่งก็เป็นนกเสียงน้อยครับแต่ว่าบ่ขึ้นมาดอกพี่น้องอยู่ไกลกันอยู่ครับ เจ้าหนองแดงคู่แล้วพี่น้อง คู่เราก็เรียกครับจักคู่ใส่นกหยังบาด คือบ่เห็นกันว่าเขาห่มต้นครับ เอา นกป่าเขาร่วมต้นแล้วพี่น้อง นี่ครับ อยู่ปลายดอแด้เลยครับ เข้าไปก็นั่งคู่หมู่อยู่เจ้าหนองแดงบ่ปากครับป่านนี้ ไต่ลงไปแล้วพี่น้อง เจ้าหนองแดงอยู่ขวามือครับ บ่กล้าเว้าแห้งครับนั่งอยู่กลางเดินพี่น้อง เจ้าหนองแดงบ่ปากครับเดี๋ยวนี้นกป่าก็บ่ปาก ไต่มอมแมมมอมแมมเข้ากลางต้นไปแล้วครับ นั่น หนองแดงก็งอกแงกงอกแงกงอกแงกอยู่นั่นพี่น้อง เฮ็ดแนวใดอีกอยู่น้อบาดเนาะคือบ่ คู่เอาเนาะบาด เป็นนกเสียงใหญ่กูกเดียวครับเข้าไปครับ เดี๋ยวนี้นั่งเฝ้ากันพี่น้องนั่นนกป่ายังอยู่กลางต้นอยู่ครับมองแมกมองแมกอยู่ เจ้าหนองแดงบ่เฮ็ดเอาเลยครับมื้อนี้เฮ็ดแต่ที่แรก แต่ตอนนกเขาร่วมครับ ตอนนี้บ่บ่ปากเลยครับ มันจะติ่งมองแมกมองแมกอยู่นั่นครับพี่น้อง โอ้ย บ่ยอม คู่บ่ยอมเรียกเลยครับเจ้าหนองแดงตอนนี้ ย่างห้วนอย่างเดียวครับมันมองแมกมองแมกอยู่ครับ นกป่าก็อยู่กลางต้นแล้วล่ะครับ นกป่าก็บ่ปากคือกัน นกป่าขยับออกลงไปนิดนึงนั่นครับพี่น้อง ยกกลางต้นนะครับ ยืนเบิ่งนกบ้าน ยืนเบิ่งเจ้าหนองแดงดิ้นครับย่าง มันเป็นอีหยังมันคือหยังซ่านสิว่าเด้เนาะ มันคือบ่ขันคือบ่ปาก นกป่าก็งงเด้ครับบาด นกป่าก็บ่ปากคือกัน โอ้ย ผูกเสี่ยวกันแล้วถามข่าวกันยกเดียวครับ หลังจากนั้นมาก็คือเห็นนี่แหละพี่น้อง มิดสุดโตเลยครับ นกต่อก็มิดนกป่าก็มิดครับยืดข้อเบิ่งกันซื่อ เอานกป่าไต่ไปมอๆแล้วพี่น้อง ใบกุงบังครับ เอาโดดลงไปยังนกยังโดดลงไป เอา ขึ้นไปแล้วครับโอ้ย เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เบิ่งครับบานนี้ ดิ้นครับ แล้วน้องแดงดิ้นครับ นกบ่ขันนกอีหยังไปถือกบู้ครับมัน นั่น โมเมน นี่แล้วบ่ครับนกนกป่าตัวนั้นคือยังอยู่เทิงหันอยู่ครับ นกอีหยังไปถือกครับบานนี้ นี่ นกป่าตัวมันเข้าที่แรกมันก็ยังอยู่กลางต้นมันยังยืนเบิ่งอยู่ครับมัน นั่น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  ยังไต่หนีซ้ำแม่ครับบานนี้เอานกตัวใดไปเอา จักนกอีหยังเด้อไปถือพี่น้องบ้านเจ้าน้องแดงดิ้นบักใหญ่เลยครับ นกป่าตัวนี้ก็ยืนเบิ่งอยู่หั่นล่ะครับ เอา บ่ขันครับ โมแม่นนกอีหยังเข้าไปก่อนไปหมุนเข้าไปทางในใต้ครับแล้วก็โดดเหยียบค้อนพะเนียดเลยพี่น้อง นกป่าตัวนั้นก็ยังยืนเบิ่งอยู่หั่นล่ะครับนั่น ตัวเสียงใหญ่เข้าที่แรกนั่น เจ้าน้องแดงดิ้นแล้วเศร้าดิ้นแล้วพี่น้อง ออกเทื่อที่สามครับนี่ออกเทื่อแรกก็ได้แต้มออกเทื่อสองบ่ได้ นี่เทื่อสามครับเจ้าน้องแดงมาแต่ไชยวานครับ บ่ปากครับมื้อนี้ แต่ว่ามีนกไปเหยียบพะเนียดแล้วพี่น้อง เศร้าดิ้นแล้วครับ ว้าย นกบ่ขันก็มีแนวไปเหยียบพี่น้องเอ้ยเอาไปเบิ่งนำกันครับ ตรงปลาตัวนั้นก็ยังมันหนีอยู่พี่น้อง เดี๋ยวผมปลดกล้องซูมออกก่อนครับ นกอีหยังน้อบาน ผมเห็นแต่ตัวอยู่กลางต้นเท่านั้นครับ หุ่นดิ้นอยู่หุ่นครับเอา ผมค้างไว้ซื้อซ้ำบ่ได้เกาะซ้ำ นี่ครับพี่น้องปลดกล้องซูมออกแล้วครับนี่นี่นี่ ใส่ต้นกุงต้นนี้ครับ นกมันมาต้นนี้ครับ ต้นเสือกบินลงมาห่วมต้นนี้ แต่ตัวนี้บ่เหยียบครับตัวนี้มาแต่ไสบ่ครับตัวโดดเข้าไปเหยียบสิแม่นนกเขาบ่ครับ เจ้าน้องแดงมันดิ้นแห้งโพดพี่น้อง ไปครับไปเบิ่งครับบ้านนี้ นกบ่ขันแต่ว่าหังมีนกเหยียบพะเนียดอยู่ครับ หัวมันเป็นแต่อยากหัวแต่ครับบ้านนี้ แต่เงือดแต่พี่น้อง เอานี่เขาเจ้า ไฟเขาเจ้าปล่อยงัวครับ บ่ปล่อยไฟมาบ่ล่ะ เอาบินออกแล้วครับบนไปพุ่นละบาน ขึ้นต้นนี้คือเก่าแล้วบินออกไป ตัวเขาที่แรก เอาดินอยู่หันละครับจังแม่นนกอีหยังพี่น้อง ไม่สาวหลุดลงหันซะล่ะ เอาตัดภาพไปพุ่นแล้วครับ เอาครับเอานกลงก่อนพี่น้องยิ่งแม่นนกหยังครับ นกกาเว้าพี่น้องเอ้ยจังมันมาแต่ไสครับ นี่ครับ นกกาเว้าจักมันเข้าตอนใดพี่น้องก็ย้อนมันบ่ขันนกผม โดดจุดจุดจุดเข้าไปไปเหยียบรถ เฮ้ยบ้านนี้ขันนี่ผมง่ายบ่บู้ครับบ้านนี้ เจ้าน้องแดงครับ เอ้ย ตัวแม่ครับนกกระเว้าแม่เดี๋ยวก็สิปล่อยเพิ่นแหละครับ พี่น้อง ขอเวลาปลดก่อนครับว้าย สร้างเป็นเว้ย ขันให้ง่ายบ่บู้บานนี่ครับพี่น้องเอ้ย เจ้าน้องแดงครับ นี่ครับพี่น้องไป หางโลนคุณ เปิดอาลาดเลยบานนี่ <laughs> โอ้ย บ่ทันตั้งใจปล่อย หางหลุดเลยครับพุ่น เปิดอาลาดหมอก็ดี โอ้ยขันนี่ผมง่ายบ่พี่น้องไอ้บาน จักมันมาจังไดโอ้ย เฮ้ย หมานแนวนี่บ่บ่เป็นตาเอาดอกพี่น้องเต้น เบิ่งบานสิขันนี่ผมง่ายบ่พุ่นเต้นครับ เจ้าหนองแดง โอ้ยเอาคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ